เมนูนี้สายกุ้งเลิฟเวอร์ห้ามพลาดเลย วันนี้พี่หมีพาเปิดหม้อทำเมนูข้าวกุ้งแกะเนื้อเด้งๆ มันกุ้งช่ำๆ กินแล้วละมุนจนแสงออกปาก เป็นยังไงไปดูสูตรกันเลย โขลกกระเทียม พริกขี้หนู เกลือ ให้เข้ากันพอหยาบๆ น้ำตาลมะพร้าว ใส่น้ำปลา น้ำมะนาว คนให้เข้ากัน ชิมรสให้ได้รสที่ชอบแล้วตักขึ้นเลย ตั้งเตาย่าง นำกุ้งแม่น้ำมาย่างจนสุก แล้วแกะเปลือกเตรียมไว้ นำกุ้งจัดวางลงบนข้าวสวย เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มพริกเกลือได้เลย ข้าวกุ้งแกะก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงกันบ้าง น่ากินสุดๆ เนื้อกุ้งแน่น ทานคู่กับน้ำจิ้มพริกเกลือ เข้ากันอย่างลงตัว สายกุ้งเลิฟเวอร์ เอาไปทำตามกันดูได้นะ